ครับตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่น้ำมันครับผมใส่น้ำมันไปแล้วครับ จะมาผัดผักบุ้งไฟแดงครับ เห็นควันไหมครับเดี๋ยวผมขยับกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวไฟไฟจะลุกครับ ผัดเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็ที่เห็นนะครับผมก็จะมาผัดผักบุ้งไฟแดงครับ ก็มีส่วนผสมครับผักบุ้งครับ เป็นผักบุ้งจีนนะครับ แล้วก็กระเทียมสับครับ กระเทียมสับแล้วก็พริกขี้หนูทุบหรือพริกขี้หนูซอยนะครับ เต้าเจี้ยวครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับน้ำมันหอยครับแล้วก็น้ำตาลครับ เดี๋ยวผมจะ เอาผสม เออส่วนผสมทั้งหมดนะครับโรยหน้าผักบุ้งนะครับจานผักบุ้งเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยก็น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอยประมาณช้อนนึงครับ ซอสปรุงรสนิดหน่อยครับ เพราะว่าเต้าเจี้ยวก็เค็มอยู่แล้วครับ ซอสปรุงรสครับ เต้าเจี้ยวครับ เต้าเจี้ยวผมใส่ถ้วยไว้แล้วครับเดี๋ยวเอา ประมาณนี้ครับ ช้อนนึงครับ เดี๋ยวจะเค็มไปครับ สักสองช้อนหน่อย ก็พริก ใส่ไปหมดเลยนะครับ พริกกระเทียมครับ อ๋อลืม น้ำตาลทรายครับ ประมาณนี้ครับ ตัดเค็มครับ รสดีครับ หน่อยครับ ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวเราก็ไปผัดกันเลยนะครับผักบุ้งไฟแดงครับ ผสมทั้งหมดแล้วครับ ครับตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่น้ำมันครับผมใส่น้ำมันไปแล้วครับ จะมาผัดผักบุ้งไฟแดงครับ เห็นควันไหมครับเดี๋ยวผมขยับกล้องก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไฟไฟจะลุกครับ ผัดเลยนะครับ ถ้าโทรศัพท์มีได้รับมีรับกลิ่นได้นะ หอมน่าดูครับ กลิ่นหอมน่าดู ผัดไฟแรงๆครับจะได้จะได้ผักบุ้งไม่ดำนะครับ เสร็จแล้วครับปิดไฟครับ ครับเสร็จแล้วครับ ผัดผักบุ้งไฟแดงครับง่ายๆครับ ผักบุ้งไฟแดง เสร็จแล้วครับ ผัดผักบุ้งไฟแดง ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ผมก็มาผัดผักบุ้งไฟแดงครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับรับชมนะครับ สวัสดีครับ